ช่วง อปมช.คุยข่าว
ครับผมกับอปมชคุยข่าวนะครับวันนี้เรื่องแรกอยากจะนำข่าวสาร มาฝากกับคุณผู้ฟังนะครับในเรื่องนี้เลยนะครับที่ เกิดขึ้นกับทุกคนได้นะครับเรื่องนี้แล้วก็ในช่วงนี้อย่างที่รู้แล้วนะครับเราผ่านเทศกาลงานสงกรานต์มาแล้วนะครับบอกว่า มันจะมีอาการหนึ่งนะครับสำหรับ พวกเรานะครับหรือทุกท่านเนี่ยอาจจะเคยเป็นหรือว่าเป็นแล้วไม่รู้ตัวก็ได้นะครับอาการซึมเศร้าหลังวันหยุดยาวนะไม่เชื่อนะครับว่าจะมีอาการนี้ด้วยนะครับหลังหยุดยาวสงกรานต์กันมาหลายวันนะครับประชาชนบางส่วนเนี่ยอาจจะมีอาการซึมเศร้าหลังวันหยุดยาวด้วยนะครับอาการซึมเศร้าเนี่ย หลังวันหยุดยาวก็จะเป็นอาการที่รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะทำงานไม่ค่อยอยากจะกลับไปทำงานเพราะบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยกลับมาจาก ที่ทำงานจากในเมืองกลับมาสู่บ้านมาเจอครอบครัวเจอพ่อแม่ก็อยากจะอยู่นานๆพออยู่หลายๆวันเข้าหยุดหลายๆวันเข้าก็รู้สึกเบื่อหน่ายและจะมีอาการซึมเศร้าซึ่งเกิดจากที่ร่างกายเคยชินในการพักผ่อน และไม่พร้อมที่จะกลับไปเริ่มต้นในการทำงานนะครับโดยอาการนี้มักจะเกิดกับคนที่เบื่องานของตัวเองอยู่แล้วบางทีเนี่ยเรามีความเบื่องานอยู่แล้วนะครับพอได้กลับมาพักผ่อนยาวๆรู้สึกสบายใจพอถึงเวลาที่ต้องกลับไปทำงานก็ไม่อยากจะกลับไปนะครับอาการแบบนี้นะครับ คืออาการที่ส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยลดลงสมาธิลดลงนะครับแล้วก็หงุดหงิดง่ายอารมณ์เสียใจลอยทั้งนี้อาการซึมเศร้าหลังวันหยุดยาวเนี่ยไม่ใช่โรคทางจิตเวชนะครับแต่เป็นสภาวะอารมณ์ด้านลบที่เกิดขึ้นหลังวันหยุดยาวซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยจะสามารถ หายไปเองได้ภายใน 2-3 วันสำหรับบางคนอาการเนี่ยอาจจะอยู่ยาวนานถึง 2-3 สัปดาห์ก็ได้นะครับกรมสุขภาพจิตจึงขอแนะนำ6วิธีเพื่อรับมือกับอาการซึมเศร้าหลังวันหยุดยาวโดยสามารถทำได้ด้วยตนเองดังนี้นะครับ1คือหาแรงจูงใจในการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมายในความก้าวหน้าในการทำงานของเราเช่นการได้เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นได้โบนัสเป็นต้นหรือหาใครสักคนหนึ่งที่ทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีความหมายเช่นลูกค้าหรือผู้มารับบริการหากได้พบหรือทำให้ผู้นั้นรู้สึกดีขึ้นเนี่ยก็จะทำให้การทำงานนั้นมีความหมายและทำให้อยากไปทำงานยิ่งมากขึ้นนะครับ ประการที่2นะครับการสร้างคุณค่าในการทำงาน โดยการมองหาข้อดีของการทำงานเช่น มองหาว่าใครได้รับประโยชน์จากการทำงานหรือสิ่งที่สามารถทำประโยชน์ต่อคนอื่นหรืองานที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นอย่างไรเช่นมีทักษะเฉพาะด้านเพิ่มมากขึ้นมีความสามารถที่หลากหลายมากขึ้นมีความก้าวหน้า ทางหน้าที่การงานมีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นเป็นต้นนะครับ3อยู่กับ ปัจจุบันนะครับวางแผนการทำงาน แบบวันต่อวันโดย การจดลิสต์รายการที่ต้องทำในแต่ละวันซึ่ง ทำปริศนี้นะครับนอกจากทำให้มีความรู้ว่ามีอะไรที่เราต้องทำบ้างแล้วนั้นเนี่ยยังทำให้เห็นกับความก้าวหน้าการทำงานของเราอีกด้วยนะครับ ว่าเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรจากการทำงานแล้วก็คนที่ได้ประโยชน์จากการทำงานของเราเนี่ยได้อะไรบ้างอาจจะสร้างแรงจูงใจให้กับเราหรือสร้างความภาคภูมิใจกับเรานะครับ4คือ ปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานให้สร้างสรรค์มากขึ้นโดยนอกจาก ได้ท้าทายตนเองแล้วเนี่ยยังทำให้รู้สึกสนุกกับการทำงานและเกิดความคิดใหม่ๆในการสร้างสรรค์ผลงานอีกด้วยนะครับ 5นะครับหาเพื่อนรู้ใจและทีมงานในการทำงานเพราะการทำงานเป็นคู่หรือเป็นทีมนั้นเนี่ยนอกจากทำให้งานเสร็จได้รวดเร็วขึ้นสมบูรณ์แบบขึ้นมีประสิทธิภาพนะครับก็ทำให้สามารถบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ได้นะครับและลดโอกาสที่จะผิดพลาดในการทำงานมีความสร้างสรรค์เพิ่มมากขึ้นและสนุกกับการทำงานมากขึ้นด้วยนะครับ 6 วางแผนเที่ยวในวันหยุดครั้งต่อไปนะครับการทำงานให้เกิดความหวังนะครับรอคอยวันหยุดต่อไปก็จะทำให้เกิดความรู้สึกกระชุ่มกระชวยนะครับมีไฟในการเคลียร์งานให้เสร็จอย่างไวและมีใจที่สดใสเพื่อรอไปเที่ยวในวันหยุดครั้งต่อไปนี่ก็ถือเป็นการสร้างจิตวิทยาให้กับตนเองนะครับที่ทำให้เราเนี่ยอยากจะลุกขึ้นมาแล้วก็ทำงานจริงๆแล้วคนเราก็ต้องทำงานนะทำงานเพื่อที่จะได้เงินมาเลี้ยงดู ชีพเลี้ยงชีพเราเลี้ยงดูครอบครัวนะครับแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยการทำงานเนี่ยผมมองว่าถ้าเราทำงานแล้วมันสนุกกับการทำงานมันก็ทำให้เราที่อยากจะไปทำงานมากขึ้นนะครับประการหนึ่งเลยที่เราดูเมื่อกี้นะครับจากที่ กรมสุขภาพจิตบอกว่าคือการหาทีมงานถ้าเรามีเพื่อนร่วมงานที่ดี มีทีมงานที่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยสนุกกับสนานกับการทำงานแล้วก็ทำงานโดยมีจุดมุ่งหมายนะส่วน สุดท้ายคือเมื่อเราทำงานประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยคนที่ได้ผลตอบรับจากงานเราเนี่ยเขามีความสุขเขาภูมิใจเนี่ยเราก็สามารถที่สร้างเป็นแรงบันดาลใจสร้างคุณค่ากับตัวเองได้นะครับก็ฝากไว้นะในส่วน เรื่องที่2นะครับก็เป็นการเตือนนะครับเตือนการเผาในพื้นที่เกษตร นะครับมีความผิดนะครับการที่หลายๆคนนะเกษตรกรหลายๆท่านเนี่ยช่วงนี้ช่วงที่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วหลายๆพื้นที่เนี่ยเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้ที่เห็นนะครับเห็นบ่อยๆมากเลยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมมีการเผาตอซังข้าวมากเยอะมากเลยอันนี้ก็จะบอกว่าถ้าคุณผู้ฟังได้รับฟังตรงนี้ก็คือเขาบอกว่ามีความผิดนะครับความผิดในการเผา พื้นที่การเกษตรนะครับการเผาพื้นที่การเกษตรเนี่ยมีความผิดถ้าผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษนะครับจำคุกไม่เกิน3เดือนหรือปรับไม่เกิน 25,000 บาทเลยทีเดียวนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับตามพระราชบัญญัติสาธารณสุขพ.ศ. 2535 และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่3พ.ศ. 2560 มาตรา 25 นะครับ กรณีเกษตรกร รายใดมีประวัติการเผาเกษตรกรรายนั้นจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการ เข้าร่วมโครงการ นะครับสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพเกษตรกรทุกโครงการนะครับโดยขาดคุณสมบัติในการเข้าร่วมโครงการนับตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2568 ถึง 31 พฤษภาคม 2570 เลยทีเดียวโอ้โหนี่ถือว่า เป็นมาตรการที่ เพิ่มความเข้มข้นของมาตรการมากขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ ก็ทางหน่วยราชการก็พยายามรณรงค์นะครับไม่ให้เกษตรกร เผา โดยเฉพาะนาข้าวที่เกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยเผาเพื่อไม่ให้มันเกิดมลภาวะหรือมลพิษ และตอนนี้มีมาตรการแล้วนะครับว่าถ้าเกิดท่านเผา เกษตรกรรายใดท่านเผาแล้วเนี่ย โดนตรวจแล้วก็พบความผิดเนี่ยท่านจะขาดคุณสมบัติเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการ สนับสนุนและพัฒนาศักยภาพเกษตรกร ทุกโครงการอันนี้คือท่านก็จะเสียสิทธิ์ไปเลยเหมือนว่าเราถูกติดแบ็คลิสต์ไปแล้วนะครับไม่สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะครับตอนนี้ใครที่ยังเผาอยู่ก็อยากให้เลิกนะเพราะว่าอาจจะหาวิธีการอื่นในการ จัดการได้นะครับก็ตั้งแต่1มิถุนายน 2568 ปีนี้เลยนะครับถึง31พฤษภาคม 2570 เป็นต้นไปเผาไม่ได้นะครับผิดนะฮะ ภัยร้ายแรงนะครับของฝุ่นจิ๋วมาดูนะครับถ้าเกิดเราเผาเกิดมลภาวะเนี่ยจะมี พิษภัยอย่างไรบ้างนะครับด้วย ขนาดที่เล็กมากนะครับของฝุ่นเนี่ยทำให้ฝุ่นละออง พิษเนี่ยคือ PM 2.5 เนี่ยสามารถถูกสูดเข้าลึกถึงทางเดินหายใจและปอดได้นะครับบางอนุภาคยังอาจจะเข้าสู่กระแสเลือด นะครับทั่วร่างกายก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพมากมาย นะครับภัยร้ายต่อทางเดินหายใจและปอดนะครับเมื่อถ้าเกิดมีเผาแล้วก็มีฝุ่นละอองมีฝุ่นจิ๋วมี PM 2.5 เนี่ยนะครับแน่นอนว่ามลพิษในอากาศส่งผลต่อการระบบทางเดินหายใจและปอดนะครับยิ่งมีฝุ่นละอองขนาดเล็กที่ไม่สามารถ มองเห็นด้วยตาเปล่า ได้นั้นเนี่ยยิ่งสามารถผ่านเข้าสู่ทางเดินหายใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับส่งผลให้ผู้ป่วยเป็นโรคหอบหืดกำเริบนะครับหรือเป็นสาเหตุที่ทำให้คนปกติเป็นโรคหอบหืดได้นะครับคนที่ไม่ได้เป็นก็สามารถเป็นได้นะครับ เช่นหากไม่รีบแก้ไขนะครับหรือไม่รู้ตัวว่าได้สูดเอาพิษ มลพิษขนาดเล็กเข้าไปเนี่ยทางระบบทางเดินหายใจแล้วเนี่ย จะสะสมเวลานานอาจทำให้เกิดโรคมะเร็งปอดในที่สุดโหนี่ก็ถือว่าเป็น ภัยระยะยาวเลยนะครับถ้าเราสูดเข้าไปโดยเฉพาะที่ถ้าเกิดท่านเผาฟางอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเกิดมลพิษโอ้โหผมเห็นนะบางทีเนี่ยเผากัน เป็นสิบๆไร่ร้อยๆไร่เลยเนี่ยครับมันก็จะเกิดมลพิษมากมายพอเกิดมลพิษปุ๊บเนี่ย มันก็ทั้งตัวผู้ที่เผาเองทั้งชุมชนคนรอบข้างเนี่ยก็จะได้รับไปด้วยนะครับ ภัยร้ายต่อหัวใจนะครับถ้าเกิดสูดเข้าไปแล้วเนี่ย ไอ้ฝุ่นพวกนี้ก็จะส่งผลให้เกิดตะกอนภายในหลอดเลือดจนทำให้หลอดเลือดเนี่ย มันเกิดปัญหานะครับทำให้เกิดหัวใจวายได้หรือหลอดเลือดสมองตีบได้ทั้งนี้การสัมผัสมลพิษมลภาวะหรือมลพิษทางอากาศยังมีผลต่อเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจทำให้เต้นผิดจังหวะด้วยและอาจรุนแรงจนส่งผลให้หัวใจเนี่ย วายเฉียบพลันได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับภัยร้ายต่อสมองนะครับเมื่อฝุ่น ละอองขนาดเล็กเข้าไปสู่ร่างกายผ่านกระแสเลือดและเกิดการสะสมมากขึ้นเนี่ยส่งผลให้ความดันเลือดสูงและเลือดมีความหนืดนะครับซึ่ง เพิ่มความเสี่ยงในการ เกิดลิ่มเลือดในสมองรวมถึงหลอดเลือดแดงในสมองแข็งตัวนะครับและทำให้เส้นเลือดสมองตีบหรือแตกได้นะครับเป็นสาเหตุ ของให้เกิดการเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตและเสียชีวิตได้ บางทีเนี่ยเลือดในเส้นเลือดเรามันแข็ง เขาบอกเวลาเส้นเลือดเราแข็งตัวเนี่ยมันไม่เกิดความยืดหยุ่นครับพอไม่เกิดความยืดหยุ่นปุ๊บเนี่ยเมื่อเรามีความดันเลือดที่สูงไอ้เส้นเลือดที่มันไม่มีความยืดหยุ่นมันก็จะแตกนะครับบีแตกพอเลือดมันแตกพอเส้นเลือดแตกเลือดก็จะออกมานอกระบบมันก็จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของมีเลือดคั่งในสมองทำให้ไปกดทับสมองส่วนต่างๆแล้วทำให้ เกิด ภาวะของการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับ เรื่องที่3นะครับเชิญชวนเกษตรกรมือใหม่นะครับสมัครร่วมฝึกอบรมการทำเกษตรฟรีนะครับการทำเกษตรฟรีสำนักงานเกษตรกรจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับรับสมัครเกษตรกรมือใหม่ นะครับเรียนพร้อมฝึกปฏิบัติจริงณแปลงเกษตรสำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรี เรียนวันที่1พฤษภาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับ รับจำนวนจำกัดนะครับรับแค่15คนเท่านั้นนะครับ หลักสูตรการเรียนรู้ประกอบด้วยการผสมดินการผสมปุ๋ยใช้เองนะครับระบบน้ำแปลงอัจฉริยะและการ ขยายพันธุ์พืชโดยใช้เมล็ดนะครับโดย ผู้เข้าร่วมการฝึกอบรม ขอให้แต่งกายด้วยเสื้อ แขนยาวนะครับพร้อมหมวกและถุงมือผู้สนใจสามารถสมัครได้ทางลิงก์ที่หน้าเพจ Facebook สำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีได้เลยนะครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องราวที่เป็นการ สะสมองค์ความรู้นะครับของ เกษตรกรมือใหม่นะครับที่สามารถที่จะ นำความรู้ที่ได้เนี่ยถึงแม้ใช้เวลาประมาณครึ่งวันเนี่ยก็จะได้ความรู้เพิ่มพูนมากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องราวเรื่องที่4นะครับที่จะนำเสนอให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับเชิญชวนประชาชนนะครับร่วมแคมเปญนะเก็บข้อมูลครั้งใหญ่ที่สุดในโครงการสำมะโนประชากรนะครับและเคหะพ.ศ. 2568 นะครับด้วยสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับกระทรวงดิจิทัลนะครับ เพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับขอเชิญประชาชนร่วมใจ ให้ข้อมูลสำมะโนประชากรและเคหะครั้งแรกในรูปแบบดิจิทัลนะครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับบนเว็บไซต์สำนักงานสถิติแห่งชาติเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนประชากรนะครับโครงสร้างอายุและเพศการกระจายตัวและลักษณะที่อยู่อาศัยของประชากรทุกคนในประเทศตามที่อยู่จริง เพื่อใช้ในการกำหนดนโยบายวางแผนและติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆรวมไปถึงการจัดเตรียมสาธารณูปโภคและบริหารภาครัฐให้แก่ประชาชนได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพโดยการจัดทำโครงการสำมะโนประชากรและเคหะครั้งนี้นะครับได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดเก็บข้อมูลแบบจากเดิมนะครับเป็นการ จัดเก็บข้อมูลในแบบดิจิทัลนะครับ หรือ การให้ประชาชนตอบแบบสอบถามด้วยตนเองผ่านเครื่องมือหรือวิธีการที่เป็นดิจิทัลเป็นลำดับแรกนะครับและยังได้เตรียมช่องทางการให้ข้อมูลโดยมอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน สถิติจังหวัดสุพรรณบุรีลงพื้นที่เพื่อจัดเก็บข้อมูลสำหรับประชาชนที่ไม่สามารถหรือไม่สะดวกในการตอบแบบสอบถามทางช่องทางดิจิตอลได้นะครับเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับตามหลักการและก็แนวคิดของการเก็บ จัดทำสำมะโนประชากรนะครับสำนักงานสถิติจังหวัดสุพรรณบุรีจึงขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในจังหวัดสุพรรณบุรีทุกคนนะครับได้รับทราบพร้อมร่วมใจให้ข้อมูลสำมะโนประชากรและเคหะครั้งแรกในรูปแบบดิจิทัล บนเว็บไซต์สำนักงาน สถิติแห่งชาตินะครับ www.nho.go.th นะครับก็เชิญชวนประชาชนทุกคนนะครับในจังหวัดสุพรรณบุรีเราต้องอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับในการนำข้อมูลเนี่ยโดยเฉพาะข้อมูลของสำมะโนประชากรต่างๆเนี่ยเข้าสู่ระบบดิจิตอลเพื่อ ปัจจุบันนี้ทราบดีแล้วนะครับว่าเราเนี่ยใช้ระบบ ดิจิตอลเนี่ยมากมายหลากหลายมากทีเดียวนะครับข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานในการที่จะจัด ทางภาครัฐก็จะจัด โครงการต่างๆหรือ ดูแลนะครับในเรื่องของสาธารณูปโภคให้กับประชาชนได้อย่างง่ายมากขึ้นอันนี้ก็ฝากไว้เชิญชวนไว้นะครับ